หนึ่งเข่าเศา้านี้ก็เข้าออกอายเลยเด้อค่ะเศ้าวันจันทร์ค่ะพี่น้องขาก็ต้องตื่นไปเศร้าจักหน่อยเนาะเพราะว่านักเฮียนคนไปโองเฮียนค่ะเสียงไก่ขันอ,อกเอกเด้อบรรยากาศค่ะฝนตกลินปล่อยๆจักหน่อยเนาอพี่น้องเนาะตื่นมาเศร้านี้บรรยากาศดีค่ะฝนตกลินฝนตกทำคนเกี่ยวเข้าโดค่ะพี่น้องขาบึงสาวน้อยฟื้นเมดดังไฟแล้วค่ะ ไปนากับไปเมียนบอ่อปูบอ่อปลากระบ่มีเวลาเอาฟื้นข้านน่เอากาบมะเร้าค่ะกาบมะเร้าอันแม่ย่ากเก็บมาไว้ให้เนาะเอาดังไฟสะก่อนค่าเดี๋ยวมือนามานือนี่สะน้อยจจงสิไปหาฟืนมาไว้เนาะอันนี้ดังสะก่อนดังได้คือกันค่ะนี่มืดไปหลายแล้วเข่ากระจุนออกอายแล้วค่ะเปิดให้เบิงอีกรอบก่อนออกอายทวนๆค่ะ อันนี้ยังเป็นข้าวเก่าอยู่ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวใหม่เน้ะพี่น,อน,อนอ้นองเนาะเดี๋ยวเกี่ยวข้าวใหม่แล้วสน้อยสิมาน,นึ่งข้าวใหม่สุกินเลยจ้าบรรยากาศดีเจ้านี้เอาบรรยากาศยามเศ้าๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้ามาฟังเสียงไก่ขันยามเศร้าอยู่ที่บ้านนอกเขาเด้อ